สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิตฐิมติเตโชชยสิทธิมหิธิมหากุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายานิวารณะสมัสสะสัพพะวะโตรหโตสมาสสัมพุทธัสสะตวะติงสัมมาหาปุริสารัานานุภาเวนะอสิตายานุภเยนญชนานุภาเวนะอัฏฐุตตุตุตตระสัตตาังขารานุภาเวนะสัพพัน นารังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัทธปารามิตานุภาเวนะสิระสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตสนุภาเวนะอิทานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธรรมะ ธรรมะขันธานุภาเวนะนาวาโรกุตตะธรรมานุภาเวนะอทังคีกะมะขานุภาเวนะอัตถสัมมาปฏิยานุภาเวนะชาลัปพิญญานุภาเวนะเจตุสัตญาณุภาเวนะทัสสะพารายานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเปกานุภาเวนะสัพพาริตตานุภาเวนะรัตนนตตาญาสราณานุภาเวนะตุยหังสัพพารวคัสสกุ ปัฏฐานทุกขะโทมานัสสุปายาสัมวินัสันตัสัพพะอันตรายาภีวินัสันตุสัพพะสังกับปะตุวหังสมิชันตุทิขายุตาตุวหังโมตุสัตาวัสสาชเวนะสัมมังคิโกโมตุสัพพะทาอากาสัพพะทวานาภูมิคังคามหาสมุทธาอาราคกาเทวตาสาธาตุมแหนุราขันตุ ภาวัตุสัพพะมังฆะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสะทาสุทธิพระวันตุเตปาวัตุสัพพะมังฆะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสะทาสุทธิพระวันตุเตปาวตุสัพพะมังฆะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสะทาสุทธิพระวันตุเต နခတယခကုတနံပပခာဟာနိဝရနာပရိတ္တသာ नु ပါဝေနဟੰတဝတေသံုပတဝေနခတယခကုတနံပပခာဟာနိဝရနာပရိတ္တသာ नु ပါဝေနဟੰတဝတေသံုပတဝေနခတယခကုတနံပပခာဟာနိဝရနာပရိတ္တသာ नु ပါဝေနဟੰတဝတေသံုပတဝေ16ဖတ်ထေကရတ္တာကာထာ อาทิตังนานาวาพาเมยยะนัปติกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตามป่าฮีนันตังอปัตตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรงอสังกุปังตังวิทามะนุพะโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่กวนแยนในธรรมนั้นๆได้บุคคลน,นั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเหนือให้ปูกปรงเถิดอาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิงโนสังฆารันเตนามห้าเซเนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เวังวิหาริมาตาปิงอภรัตตามาตันหิต,ต่ังตังเวทเทกรตาตโตติสันโตจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สมบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เก็บคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแหละสิบเจอภินนะหะปัจเวคณปาทะชาราธโมมหิชารังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพลความแก่ไปไม่ได้พระยาทิธรรมโมมหิพระยาทิงอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมโมมหิมารณรงอานาตีโตเราม,มีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้ขัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมาสะโกมหีกัมมาทายาโทกัมมโยนีกัมมาพันธุกัมมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังการิสามีการะยานังวาปะปะกังวาตัสทายาโทปวิสามี เราจะทำกรรมบันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวางอัมเหหิอินห้างปัจเวกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน,ทนสา